จริงๆเขาก็จะมี เรียกว่าไดอะแกรมเนี่ยให้โหลดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราจะเขียนขึ้นมาเองเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับอุปกรณ์เครื่องมือวัดของเรา2ชนิดนี้นะครับนะครับถ้าสำหรับท่านที่เข้ามาชมใน เพจก็จะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะ เอาคลิปนะครับที่ไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัวมาประกอบกัน ไม้สเกลเนี่ยนะครับเขาจะ ใช้ที่สเกล1ต่อ100นะครับ ถ้า1ต่อ100เนี่ยมันจะนี่ครับ1ต่อ100นะ มันจะมีค่าเท่ากับไม้บรรทัดธรรมดาของเรานี่แหละ แต่เป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ ถ้ากลัวผิดพลาดเราก็ใช้ ตลับเมตรวัดอีกทีหนึ่ง ง่ายๆเลยนะครับตอนนี้มันมีกว้างคูณยาว นะครับ ลึกนะครับหรือเรียกนี้ กว้างคูณสูงคูณลึกอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เรียกว่ากว้างสูงลึกครับถ้าเกิดเราใช้สเกลที่1ต่อ100หน้าสีเขียวหน้านี้ครับ1ต่อ100เราวัดดูนะครับ นี้มันจะได้เท่าไหร่ครับ 5.5 แล้วก็ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ7ฝั่งนี้7ให้ดู7นะครับอันนี้ 5.5 กับ7แล้วก็ความลึกก็มีผลนะเพราะว่าตอนที่เรา ติดเจ้าตัว Face Protection ตรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ย อุปกรณ์กับฝาตู้เนี่ยมีผลนะครับเพราะว่าสมมุติตู้เราลึก25 เซนนะครับตรงนี้กินไปแล้วเท่าไหร่เราลองดูนะ อาจจะกินไปแล้ว10 เซนนะครับลึกก็คือ10 เซน แล้วก็มีอุปกรณ์หน้าตู้อีก pilot lamp อะไรต่างๆนะครับ เพราะนั้นมันต้องมีพื้นที่เหลือ เพราะนั้นตู้ลึก25 เซนพอไหมนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มต้นมาเขียนกรอบสี่เหลี่ยมๆใส่ใน AutoCAD ไปก่อนนะครับแล้วเราก็มาแต่งเติมพวกอุปกรณ์พวกนี้ พวกรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้นะครับว่า เราจะสร้างขึ้นมาให้เป็นบล็อกด้วยตนเองนะครับมันก็มีขนาด เมื่อกี้เอาใหม่นะทบทวนนะครับ1ต่อ100นะครับ มันจะมีขนาดที่ หน้ากว้างนะ 5.5 คูณ 7ครับเราเป็น Top View ก็ใช้ง่ายๆและใช้ Rectangular นะครับ REC นะครับ REC นะครับแล้วก็ ขนาดเท่าไหร่นะครับกดตัว D dog นะครับเป็น dimension ปึ้งนะครับ ก็เขียนไว้ก่อน 5.5 แล้วก็ 7 โอ้เราจะได้อุปกรณ์ตัวนี้มาอันนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบว่า ตัวตั้งตัวนอนผิดก็ rotate เอาตัวนี้พอดีผมทำถูกพอดีเป๊ะนะครับ เราได้มาแล้วนะครับคลิกไปว่างไปแล้วทีนี้เจ้าตัว เรียกว่า terminal บนล่างนะครับ เรามาดูนะครับ terminal บนล่างไม้สเกลซื้อได้จากที่ไหนไม้สเกลซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับจะมี ใน Lazada Shopee ก็ได้นะครับหรือว่าซื้อได้ที่ ห้างก็ได้นะครับห้าง โลตัสอะไรหรือ ร้านเครื่องเขียนประมาณนี้หลักอยู่ในหลักร้อยดีมากนะครับราคาพวกนี้เพราะว่า เราใช้ตลอดเลยครับพังยากมากนอกจากหายนะครับ โอเคผมวัดได้นะครับ1เซน แล้วก็เท่าไหร่ครับ1เซน4มิล1เซน1เซน3มิลนะ คือเราจะบอกว่าไม้สเกลเนี่ย ที่สเกล1ต่อ100เนี่ยมีค่าเท่ากับตัว ตลับเมตรจริงไหมนะครับแล้วก็มาวัดเช่นตรงนี้นะความสูงตรงนี้ เนี่ย ดูความสูงนะครับได้7เซนจริงไหมความสูงได้7เซนจริง หน้ากว้างได้เท่าไหร่ครับ5เซนจริงไหม ก็5เซนจริงแต่กล้องมันกลับด้านนะครับเพราะนั้นให้เราสบายใจได้ว่าถ้าเราใช้ตลับเมตรกับไม้สเกลนะครับ ไม้สเกลที่หน้า1ต่อ100นะครับถ้าหน้า1ต่อ100เนี่ยก็คือได้สเกลของเซนติเมตรใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่1เซน ประมาณนะ1จุด เล็งก่อน1.3 ถ้าเอา 1.3 แล้วก็ L นะครับ ลากจาก center ลงมาก่อนนะครับเพื่อให้ได้ 1.3 โอ้ นะครับ เราหักไว้อย่างนี้ แต่ถ้าสำหรับท่านที่ชมใน ไลฟ์สดส่วนตัวนะครับ ก็ไปดูต่อในเพจสำหรับท่านที่ดูในเพจก็กลับมาดูใน ไลฟ์สดส่วนตัวของอาจารย์นะครับก็จะได้สอดคล้องกันโอเคตอนนี้เท่ากับว่า ง่ายๆนะครับเราได้ ตัว terminal นะครับขึ้นมาแล้วด้านบนนะครับ โอเคด้านบนมาเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ได้ด้านบนมาแล้วเราอยากให้ด้านล่างด้วยครับบนกับล่างเท่ากันใช้คำสั่งนะครับอันนี้ก็คือสอน AutoCAD ไปด้วยในตัวนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งอะไรครับ mirror นะครับโดยที่เราคลิกตรง center ของมันนะครับMI ใช้คำสั่งง่ายๆเลย MI นะครับเลือกสิ่งที่เราต้องการจะพลิกนะครับกด Cross Space Bar ยืนยันนะครับ จับจุดกลางลากไปขวาหนึ่งครั้งปึ๊บ คลิก Enter นี่คือโดยการ Cross Space Bar นะ โอเคเริ่มมีหน้าตาแบบนี้นะมีบนล่างแล้วครับโอเคไหม ง่ายๆนะครับคราวนี้ถ้าเราอยากจะวัดนะครับ dimension ว่ามันจริงไหมแล้วก็ ถ้า ไม่ถนัดพิมพ์นะครับก็จิ้มเลยนะครับแต่ถ้าถนัดก็ I D I M dim ปุ้ง dim นี่คือ dimension นะคลิกซ้ายคลิกขวา ลากขึ้นโป๊ะ 5.5 5.5 นี่จริงไหมเมื่อกี้อาจจะกดผิดนะจริงมันแค่5เซนใช่ไหม เอาไหมเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนไหม โอเค 5.5 ถูกแล้วถูกแล้ว 5.5 ถูกแล้ว ก็ต่อมาด้านสูง ก็ ถ้า cross space bar จะได้คำสั่งเดิมนะครับโอ้ก็คือ dimension นะครับ จิ้มซ้ายนะครับ บนก็แปะซ้ายล่าง ลากออกไปโป๊ะ7เซนติเมตรนะครับตอนนี้ไอตัว offset เนี่ยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขนาดนะไม่เป็นไรก็มาแต่งเอานะครับ แล้วก็ จำนวนศูนย์กี่ตัว อันนี้เป็นเรื่อง ปลีกย่อยนะ ต้องไป set digit นะว่าจะโชว์กี่ digit คร่าวๆเราทำคร่าวๆนะครับ คราวนี้ ด้านบนล่างเสร็จแล้ว คือจริงๆ AutoCAD เนี่ยมันจะเป๊ะมากเลยนะเช่นอย่างตรงนี้นะครับ ซ้ำ cross space bar อีกทีนึงโป๊ะครับ เราลากตรงนี้ ปึ้ง ปึ้ง นี่ 1.3 จริงไหมนี่มันจะต้อง 1.3 เป๊ะแบบนี้เลยนะ ทั้งบนทั้งล่างถูกไหม อยากรู้ทำไงครับ mirror กลับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมตัวนี้มาแล้ว 1.3 เป๊ะ เป๊ะๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแอบดูก่อนมีใครมาดูในเพจเราเปล่าอ๋อในเพจสวัสดีนะครับ เข้ามาชม 4 ท่าน 5 ท่าน ถ้าใครไม่นอนก็ชมไปเพลินๆนะครับ ถ้าใครง่วงแล้วก็เดี๋ยวมาดูย้อนหลังเอานะครับ โอเค มาลุยต่อ คราวนี้ มันมีรูกลมๆ1 2 3 4 5 6มี6ใช่ไหมแปลว่ามันอยู่ข้างละ3อยู่ข้างละ3นั้นเราก็แบ่ง center ก่อนปึ้ง center ปุ๊บถ้าข้างละ3แปลว่ามันต้องมีตรงกลาง1นะครับเราก็ถ้าเราอยากจะให้มันมี center ตรงนี้เราก็จับ L อย่างนี้ก็ได้นะ เห็นชัดๆ L โอเค แล้วก็แบ่งครึ่งตรงนี้ปึ๊บ โอเคไหมเราก็จะได้ center ตรงนี้มา เพราะนั้นถ้าเกิดเราทำวงกลมหนึ่งวงนะครับ ก็คือ C circle นะโป๊ะ คลิก center ลากขึ้นมาพอประมาณนะครับ เรียกว่าพอประมาณเดาๆนะ ขนาดนี้ โอเคเราถือว่าขนาดนี้สวยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราต้องทำไงต่อ มันก็ต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้ กับตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้จะไม่ใช่ละนะครับ เอาใหม่นะ เราลองดูนะ เราก็หดใช้วิธีการหดแบบนี้นะครับ แล้วก็ copy cp cp หรือ co ก็ได้นะครับ จาก center มาแปะตรงกลางนี้ โอเคไหมแต่คราวนี้เราจะเห็นเลยว่าด้านซ้ายเนี้ยกับด้านเนี้ยมันเว้นไม่เท่ากันนะครับถูกไหมถ้าเว้นไม่เท่ากันเราก็กดตรงนี้กลับไปใหม่ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ move นะครับ วงกลมวงนี้ ออกมาก่อนนะ move ออกมาก่อน แล้วก็ move กลับเข้าไปใหม่นะครับไปแปะตรงกึ่งกลางตรงนี้ นั่นแหละเป็นไงเท่ายังนะครับ ด้านซ้ายช่องนี้กับด้านขวาช่องนี้เท่ากันแล้ว แปลว่า มันแบ่งได้ครึ่งดีแล้วถูกไหมแล้วก็พลิกตรงนี้มาอีกทีหนึ่งพลิกโดยการใช้ mirror นะ หรือคุณจะ copy มาง่ายสุดคือ copy แบบนี้มานะ แล้วแต่ถนัดนะ ถ้าเรา copy แบบนี้มาเป็นไง ก็ได้ใช่ไหมครับเสร็จแล้ว เอาง่ายแบบ copy นะ copy อีกก็ copy ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จับ reference ตัวนี้นะครับ มาแปะตรงนี้ โอเค เยี่ยมเลยไหมเท่าเลยที่เหลือลบทิ้งปึ๊บไม่ได้ใช้ ครับอันนี้คือเป็นแค่แนวทางหนึ่งนะครับถ้าใครถนัดใช้ mirror ก็ได้ คราวนี้ตรงกลางไม่เท่ากันอีก เกิดอะไรขึ้นอีกไม่มีหลายเทคนิคมากเลยนะครับที่ว่าเราจะทำนะครับ อาจจะมีคำสั่ง array อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องเท่ากันใช่ไหม ก็เกิดปัญหาแล้วเราจะทำไงดีให้มันเท่ากัน แต่ถ้าเกิดเราทำเท่ากันได้เสร็จปุ๊บเราจับ mirror ง่ายเลยไหม นะครับครอบตรงนี้หมดปื๊ด มันจะเด้งมาฝั่งนี้ตรงข้ามเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการนะครับ ช่องที่เท่าๆกันจริงๆเราต้องทำไงครับ เราก็อาจจะต้องลากช่องนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เพื่อจะได้ระยะตรงนี้นะครับ อันนี้คือแบบเรากลับมานะ เพราะนั้นถ้าเราลากตรงนี้มา ย้ายจุดนี้มาเท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับนี่จะเท่ากันหมดเลย แต่เอาไหมเราก็ถอยกลับไปก่อน ปึ๊บ ใหม่นะ เราก็ดึงพวกนี้ออกไปก่อน แต่ว่าตรงกลางเนี่ยคือ center ของไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยถูกไหม เราก็ลากใหม่ลาก center ก่อนปึ๊บ จับพวกนี้เข้ามาใหม่ โดยที่จับตรงนี้นะ center ปึ้งแปะตรงนี้ โอเคได้ center แล้ว แล้วก็ช่องห่างทุกทั้งหมดจะทำไมครับ เท่ากันหมดแล้ว ซ้ายขวานี้นิดหน่อยไม่เป็นไร พอรับได้นะครับ ข้างล่างนี่ลบทิ้งก่อน เสร็จแล้วเราก็ mirror mi ง่ายๆครับปึ๊บเลือกเฉพาะวงกลม จับ center คลิกปึ๊บเด้งมา เคาะ space bar เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้นะครับ ตัว terminal แบบนี้ตอนนี้เราได้ตัว terminal แถวบนแถวล่างเรียบร้อย ส่วนข้อความข้างในเนี่ยเราก็ไปใส่เอานะครับพอว่าไป ก็ง่ายๆนะไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะได้ ตัวนี้มาสร้างเป็นบล็อกได้นะครับ สร้างเป็นบล็อกได้ โอเค ตอนนี้มีผู้ชม 9 ท่านในเพจนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณด้วยครับที่ท่านกดไลค์นะครับ ถ้าไม่นอนก็ มาดูไปเพลินๆนะครับอ่ะค่อยๆใส่ไปมันจะมีปุ่มขึ้นลงแล้วก็ ตัว P มี 3 ปุ่มอ่ะ ก็ copy เลยปึ้ง copy 3ปุ่มขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ โอเคพอได้ แต่ปุ่มมันรู้สึกมันจะใหญ่กว่าเป็น 2 เท่านั้นเราสเกลใช้คำสั่งสเกลนะครับ เพราะนั้นเราก็ค่อยๆเรียนรู้คำสั่งไปด้วยนะ SC คือ scale นะครับ เพื่อไม่ให้มันหนีเราจับตรง center มาอย่างนี้ สเกลขึ้นมาสัก 2 เท่าปุ๊บ โอเคไหม สองเท่าแล้วคราวนี้ช่องห่างก็อาจจะเรียกว่าไม่เท่ากัน นิดหน่อยนิดหน่อย พอได้พอได้สมมุติว่าเราอยากจะ อาจจะจัดให้สวยงามนะ สมมุตินะเทคนิคการจัดสวยงามนะครับ ก็คือเราจัดตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับตรงนี้ก่อน เรายึดตัวนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ move ใหม่ ขึ้นไปโดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วก็ช่องว่างเนี้ยถ้าเกิดเราต้องการให้มันแคบลงแล้วก็ โดยกะนะกะประมาณนะครับ ได้ นะครับ แล้วก็เราก็ใช้เส้นนี้ move ไปอีก เพื่อเป็นตัวไหนครับ เพื่อเป็นตัวระยะ ทำได้หลายวิธีต้องบอกทำได้หลายวิธีนะ ถ้าเกิดท่านใดที่เห็นแล้วบอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ work ก็ บอกว่ามีหลายแนวเสร็จแล้วมันมีลูกศรขึ้นลงนะครับ ปรับเมนูขึ้นลง ก็คล้ายๆเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้ center ปุ๊บ แล้วก็ center ประมาณนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เราก็จะใช้ L จากตัวแหลมปักตัว center ท่านก็จะเข้าใจเลย ใช้อะไรครับ ใช้ mirror นะครับ ก็คือ MI ครับตัวนี้ปุ๊บ เราได้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวแหลมแหลมขึ้นเฉพาะแหลมขึ้น แล้วก็ move ลงมา move ลงมานิดนึงปุ๊บ กะเอา นี่ได้แล้วครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นปุ่มแหลมลง ก็ไม่ยากครับทำอะไรครับ ก็ทำนี้ก่อน เอางี้ เอา mirror ก่อน MI ปุ๊บ mirror ก็คือทำนี้ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ move นะครับเลือกตรงนี้ โดยที่เรา reference นะครับ reference ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ปึ้ง แล้วก็ไปคลิกตรงนี้ โอเคยัง <laughs> ทุกคนดูก่อนดูปุ่มนะ มันจะมีขึ้นลงตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นตัว P นะกล้องมันกลับได้ ก็ไม่มีอะไรตัว P ก็พิมพ์ตัว อักษรเข้าไปธรรมดานะครับ ใช้ตัว text ที่ text ธรรมดาก็ได้ หรือ m text ก็ได้นะ แล้วก็รอพิมพ์แค่ตัว P เข้าไปแล้วก็สเกลเอานะครับ ให้มันอยู่ในปุ่มให้ได้นะครับ แค่นั้นเอง ศูนย์ใช่ angle 0ก็คือไม่ได้ rotate อะไรเลยถูกไหมครับ เครื่องนิ่งๆงั้นใส่ตัว P เข้าไปหนึ่งตัวปึ้ง ใหญ่ไหมใหญ่ใช่ไหม ง่ายๆสเกลลงครับ S D นะครับสเกลลงมาเล็กๆก่อนเลย สเกลลงมาเหลือ จุดหนึ่งโป้งเล็กจิ๋วเลยนะครับ move นะครับผมใช้แค่นี้นะครับ เวลาใช้ทำเรื่อง ตัวหนังสือนะครับ แค่นี้โอ้โหก็ดีเลยเก่งมากปึ้ง เท่เลยนะครับประมาณนี้แต่พวกนี้ปีกย่อยอันนี้ผมไม่ได้เขียนนะขี้เกียจเขียนนะครับ ก็เป็นพวกเรียกว่าอะไรอะ under voltage อะไร unbalance อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นปีกย่อยอ่ะคราวนี้ตัว dimension เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้นะ เพราะนั้นเราทำงี้นะครับ เรา copy ไว้ เพื่อจะเก็บ dimension นะครับ แต่ว่าตัวที่เราจะสร้างบล็อกจริงๆเนี่ยเราสร้างแค่นี้ ปึ๊บ โอเค เราอยากเอาตัวนี้สร้างบล็อกใช่ไหมครับ เราก็อาจจะต้องเขียนเข้าไปด้วยว่าตัวนี้มันคือ phase protection ครับ แล้วคลิกเลยปึ้งๆนะครับ ก็คือ PHASE phase protection phase protection voltage protection อะไรก็แล้วแต่ชื่อ ใส่เข้าไปครับกะเอาปึ้ง เรียบร้อย พร้อมใช้ พร้อมใช้เสร็จปุ๊บครอบทั้งหมดนะครับ พิมพ์ตัว G ลงไปหนึ่งครั้งนะครับคอ space bar โป๊ะ เราลอง move ดูนะ M เกี่ยวเล่นๆเกี่ยวนิดเดียว ปุ๊บ เห็นไหมเกี่ยวแค่นิดเดียวนะครับ มันเป็นยังไง มันไปหมดไหมไปหมดนะครับแปลว่ามันเป็นกรุ๊ปเดียวกันเรียบร้อย นะครับอันนี้คือแค่สร้างกรุ๊ปธรรมดา แต่ถ้าเราจะสร้างบล็อกก็ใช้คำสั่ง บล็อกธรรมดาเนาะ สมมติว่า เราเอาตรงนี้เป็นบล็อกแล้วกันนะแล้วก็ เอาใหม่เมื่อกี้สร้างกรุ๊ปธรรมดาใช้ได้ไหมใช้ได้ นะครับแต่กรุ๊ปเนี่ยมันจะอยู่ในตรงนี้ถูกไหมแต่ถ้าสร้างบล็อกเนี่ยมันจะเก็บมาใช้ได้อีก แล้วก็ ลบ dimension ทิ้งนะครับปึ๊บ บล็อก B L เนี่ยบล็อกมาแล้วโป๊ะนะครับ ถ้าสร้างบล็อกเสร็จปุ๊บมันต้องใส่ชื่อบล็อกด้วยครับสมมุติบล็อกนี้เราชื่อ PS protect PS protect นะครับ แล้วเขาบอกว่า ให้ทำไมด้วยครับ สร้าง base point ด้วยไหม มี pick point ของ base point เรา pick point ที่ base point เพราะนั้นตัวนี้เราจะ base ตัวนี้แล้วกันปึ้งได้ base แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ object ล่ะ object เขาบอกให้ select แล้วก็ครอบเลยปึ๊บ ครอบ space bar เรียบร้อย ตรงนี้ behavior ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ คลิกโอเคปึ้ง เอาละคราวนี้เราถ้าเกิดเราอยากจะใช้ตัวบล็อกซ้ำใช่ไหม โอเค มีผู้เข้าชมตอนนี้เหลือ 6 กดไลค์2ในเพจนะครับสำหรับผู้ที่ชมที่ Facebook ส่วนตัวมี 2 ล้าน นะ <laughs> ครับ โอเค คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการ insert block นะครับ เราก็ insert นะ ไปที่เมนูก็ได้นะ เมนู insert นะครับ ตึ๊ดๆนะ มี create block นะครับ มี insert แล้วก็จะมีรูปให้เห็นเลยว่าเรามีตัวบล็อกอะไรอยู่บ้างง่ายๆคลิก ที่มุมปึ้งวางเห็นไหมมีเมาส์มานะครับ แล้วมันทำไมครับ มันจะมีตัว base point อยู่ที่เราเลือกไว้สมมติเราคลิกปึ้งเรียบร้อย เคาะ space bar โป๊ะ นะครับเพื่ออะไรเพื่อทวนคำสั่งนะครับใช่ไหม ดูที่ด้านล่างใช่ไหมครับตัว command นะครับเขาบอกว่า insert block ชื่อ ph protect ใช่ไหมถ้าใช่ เคาะ space bar โป๊ะ นะครับ เรียบร้อยเป็นไงบ้างอ้าวไม่ขึ้นเหรอ เราต้องตอบ yes ก่อนไหมตอบ yes ไม่ได้ก็อ๋อ เราอาจจะต้องใช้คลิกเอาจะสะดวกกว่า อันนี้แล้วแต่ถนัดนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะถนัดคำสั่งแบบไหน แต่ถ้าเกิดเราใช้คลิกเมนูก็จะสะดวกกว่า เพราะมันจะมีรูปเรียกว่าอะไรนะ สัญลักษณ์ให้เห็นเลยว่าเรากำลังจะ insert รูปไหนอย่างนี้นะครับ หรือถ้าใครถนัด command นะครับ ตอบ yes ตอบ no อะไรก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ต่างจากตรงนี้ ถ้าเกิดตรงนี้มันคือกรุ๊ปนะครับ ตรงนี้มันคือบล็อก ต่างกันตรงที่กรุ๊ปเนี่ยก็ใช้ในพื้นที่ แต่ถ้าบล็อกเนี่ยก็คือ insert ได้ตลอด ง่ายๆนะครับ วันนี้โอเค วันนี้ก็คือ เรียบร้อยจบไปนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ตัวข้อความของไปถูกไหมครับพูดง่ายๆถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า แต่ละ object นี้นะครับ มันมาจากคำสั่งอะไร ถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้ว่ามีคำสั่งหนึ่งที่ว่า ไขความจริงครับ li บางคนไม่เคยใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ ตอนที่เรียนในหลักสูตรของผมนะครับ เพราะว่า มันไม่ทันต้องบอกว่าเรียนไม่ทันนะครับ แต่มันก็มีเป็นร้อยๆพันๆคำสั่งเลยสอนไม่ทันแน่นอน li คือ list นะครับ เคาะ space bar โป๊ะ แล้วเราอยากรู้อยากจะไขความจริงอะไร ก็ไปเลือกตัวนั้น เช่นตัวนี้ นะครับ เคาะ space bar ทีนึง นี่มันก็จะ list ออกมาว่า ไอ้เจ้าตัว object เนี้ยอยู่ที่ตำแหน่งอะไรทำด้วยอะไร กรุ๊ปเห็นไหมมันทำด้วย กรุ๊ปมาตอนนี้ปิดไป แต่ถ้าเกิดเราทำ li โป๊ะนะครับไม่ li นะครับแล้วก็เลือก object นี้ปึ้ง คราวนี้มันบอกว่าเป็นอะไร เป็น block reference ถูกไหมถ้าอย่างนี้บอกเป็น block reference แล้ว block ชื่ออะไร ph protect แบบนี้เอาทีนะ ครอบตัวนี้ก็ได้ครับ li li นะครับ cross space bar ตัวนี้เป็นไงครับ เป็นกรุ๊ปถูกไหม แล้วก็มี text อยู่นะครับ ไม่มีคำว่า block ถูกไหมอันนี้จะไม่มีคำว่า block แตกต่างกันนะครับ ก็ เป็นกรุ๊ปเหมือนกัน แต่ว่ามันจะ insert ซ้ำไม่ได้ ต้องใช้วิธีการ copy ซ้ำเอานะครับสำหรับ กรุ๊ปนะครับประมาณนี้คร่าวๆค่ำคืนนี้นะครับ ก็ เป็นตัวอย่างง่ายๆ เดี๋ยวผมต้องนั่งทำงานต่อนะครับ ก็เนี่ยเราก็มานั่ง หลายอย่างเลยนะครับ magnetic นะครับ overload ก็คือ ให้รู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้อง เอาตัวจริงของมันนี่แหละนะครับ แต่เป็น นะครับ รังปีกนกรัง terminal นะครับ ทั้งหมดนะก็มาวัดขนาดจริงเอาวัดขนาดจริงได้เสร็จก็ สร้างบล็อกเก็บไว้นะครับสร้างบล็อกเก็บไว้ใช้นะครับเก็บไว้ใช้ ประมาณนี้คุณก็ มาประกบกันให้เรียบร้อยปึ๊บนะครับ แล้วก็วัดความยาวแต่ละโมเดล แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีให้อยู่นะ ต้องบอกกันว่า ถ้ามีความสามารถในการ search หา ก็ไปหามาได้ มี dimension อะไรแค่ลอกตามเขา แต่ถ้าไม่มี ไม้สเกล1ต่อ100ใช้ได้ ตลับเมตรใช้ได้คร่าวๆนะครับ พอประมาณ เอาแน่นอนใช้อะไรครับเวอร์เนียนะครับถูกไหมถ้าเอาเป๊ะๆใช้เวอร์เนียนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าใคร มีความต้องการ ใช้งาน AutoCAD สงสัยนะครับ แนะนำได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้รู้ทุกคำสั่งนะแต่บอกว่าไม่เกิน 20 คำสั่งเราจะเขียนงาน 2D ได้นะครับ ทุกระบบไฟฟ้าประปาแอร์ดับเพลิง ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็หลักสูตรที่ผมเปิดจะได้จริง และนี่ก็คือตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะว่าเราใช้ไม่กี่คำสั่งสร้างบล็อกได้นะครับ สร้างจากงานจริงได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ